สวัสดีครับ ช่องอาจารย์กบ เจ โอ ทู Official ครับ ตอนนี้อยู่หน้างานนะครับ ที่เกษตรสมบูรณ์นะครับ ชัยภูมินะครับ งานแรกนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ วันนี้งานแรกเลยนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ นี่ครับ อันนี้เวทีเสร็จไปแล้วนะครับ กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เหลือยกคานไฟหน้านะครับ ที่เป็นจอ แอล อี ดี ครับ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังต่อ เอ่อ ระบบไฟด้านล่างนะครับ ไฟด้านบนเสร็จแล้วนะครับ ไฟด้านล่างนะครับ แล้วก็ขึ้น ขึ้น ขึ้นฉากนะครับ ของประดับนะครับ นี่ก็มีเนี่ยครับ โครงข้างนะครับ ปีกข้างนะครับ ปีกข้าง ปีกข้างก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ ที่เป็นโค้งๆเนี่ยครับ จะมีอัน อันขาวๆนี่คือลำโพงนะครับ เพราะยังไม่ได้เอาผ้าคลุมออกนะครับ แล้วก็จะมีปีกโค้งเนี่ยครับ โค้งสีทองเลยครับ อยู่ข้างๆอีกนะครับ นี่ครับกำลังดำเนินการติดตั้งอยู่นะครับ วันนี้ก็อาจจะบดบังหน่อยนะครับ มีเสาไฟโผล่ขึ้นตรงกลางนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ งานแรกนะครับ ทำได้อยู่แล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับเสียนนท์ครับ นั่งอยู่ นนท์ นี่ครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ งานแรกนะครับ สังกะสีล้อมแล้วนะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับ เนี่ยให้ดูครับ เดี๋ยวแพนให้ดูครับ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนี่ครับ สังกะสีล้อมแล้วนะครับ ฟากสังกะสีฝั่งนู้นเป็นสวนสนุกนะครับ ฝั่ง ฝั่งนู้นเป็นสวนสนุกนะครับ ก็เลยล้อมได้แค่นี้นะครับ เป็นสวนสนุกนะครับ นี่ครับ อีกฝั่งหนึ่งยังไม่ได้ล้อมนะครับ ล้อมได้แค่ครึ่งเดียวครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ครูน้อย เจ โอ วัน Official ครับ
ครับผม
ฝากด้วยนะครับ
ครับผม
เอฟ ซี พี่สองเยอะ
ครับ อ๋อ อันนี้ช่องอาจารย์กบครับ
โอ้ช่องอาจารย์กบโอ้เอาใหม่ครับ
ครับ
ผมเข้ามาใหม่นะ
<laughs> ครับ
สวัสดีครับ ช่องอาจารย์กบครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับครูน้อย
ครับ ครับ
เจ โอ วัน Official ผมทำหลายหน้าที่แล้วกันนะครับ
ครับผม ต้องดูครับ
สุขภาพไหวไหมครับ ตอนนี้
ไหวครับ
ทำไมเสียงมันเปลี่ยนเปลี่ยนอย่างนั้นล่ะครับ
มันเป็นหวัดไป
เอาเป็นหวัด
เพิ่งจะหายมาเนี่ยครับ
ดูแลสุขภาพนะครับพี่สองนะครับอาจารย์กบครับฝากด้วยนะครับ
ครับผม ช่องอาจารย์กบนะครับ ช่องนี้อาจารย์กบ เจ โอ ทู Official นะครับ ที่สองเป็นแอดมินภาคสนามให้นะครับ อาจารย์กบติดทำงานอยู่ที่บ้านนะครับ มาไม่ได้นะครับ นี่ครับ งานแรกครับคืนนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ทีมงานนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ นี่ครับสังกะสีด้านนอกก็ ล้อมไปแล้วครับ ล้อมไปถึงถนนเลยนะครับ นี่ครับ กว้างขวางนะครับลานปูนอย่างดี ไม่ต้องกลัวไม่มีเละ นะ ไม่มีเละนะครับ นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องอาจารย์กบ เจ โอ ทู Official นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ